สวัสดีครับท่านผู้ฟัง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องสารพัดเรื่องเล่ากันอีกครั้งนะครับ วันนี้ทางช่องมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ และความศรัทธามาฝาก นั่นคือ ประวัติและความเป็นมาของวัดถ้ำผาเกิ้งอำเภอเวียงเก่า จังหวัดขอนแก่นครับ ก่อนอื่นขอเล่าย้อนไปถึงอำเภอเวียงเก่ากันสักนิดหนึ่ง อำเภอแห่งนี้เดิมเป็นส่วนหนึ่งของอำเภอภูเวียง และได้แยกออกมาเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยห้าสิบ โดยในขั้นแรกมีการจัดตั้งเป็นกิ่งอำเภอเวียงเก่า เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า และต่อมาได้รับการยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอเวียงเก่าอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ดังนั้น ปัจจุบันวัดถ้ำผาเกิ้งจึงตั้งอยู่ในดินแดนของอำเภอเวียงเก่านั่นเองครับ วัดแห่งนี้ไม่เพียงเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านเท่านั้น แต่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และวัฒนธรรมที่สำคัญอีกแห่งหนึ่งของจังหวัดขอนแก่นครับ กลางผืนแผ่นดินอีสาน ถัดออกไปทางทิศตะวันตกของจังหวัดขอนแก่น มีเทือกเขาสูงทอดยาว นั่นคือ เทือกเขาภูเวียง ขุนเขาที่เต็มไปด้วยเรื่องราว ตำนาน และความลี้ลับตั้งแต่โบราณกาล ท่ามกลางผืนป่าดงดิบอันอุดมสมบูรณ์แห่งนั้น ยังมีถ้ำหินธรรมชาติซ่อนตัวอยู่เงียบๆ ณ เชิงผาสูงใหญ่ ถ้ำแห่งนี้เมื่อแสงตะวันตกกระทบผนังหิน จะสะท้อนประกายวาววับดุจเกล็ดแก้ว สวยงามจนผู้คนเรียกขานว่า ผาเกิ้ง และถ้ำที่ซ่อนอยู่ณที่แห่งนั้น จึงได้ชื่อว่าถ้ำผาเกิ้ง ในสมัยบรรพบุรุษ ชาวบ้านเล่าขานกันมาว่าถ้ำผาเกิ้งเป็นที่สถิตของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ โดยเฉพาะพญานาค ผู้เฝ้ารักษาแผ่นดินและแหล่งน้ำ ชาวบ้านจะมากราบไหว้บูชา ขอฝนให้ตกตามฤดูกาล ขอความอุดมสมบูรณ์แก่พืชผลและชีวิตสัตว์เลี้ยง ต่อมาเมื่อพระสายกรรมฐานเริ่มออกจาริกธุดงค์ในป่าอีสาน โดยเฉพาะสมัยพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต และลูกศิษย์ผู้สืบสายธรรม หลายรูปได้แวะเวียนมาพักภาวนาในถ้ำผาเติ้ง ถ้ำแห่งนี้สงบเงียบ มีน้ำซับ น้ำซึมจากหิน สามารถดำรงชีพได้ จึงเหมาะอย่างยิ่งสำหรับการบำเพ็ญสมณธรรม พระธุดงค์บางรูปจำพรรษาอยู่หลายเดือน บางรูปเพียงผ่านมาปักกลด แต่ทุกองค์ต่างสัมผัสถึงความสงบร่มเย็น และเล่าขานกันว่ามีพลังศักดิ์สิทธิ์ปกปักสถานที่ การมาของพระธุดงค์ทำให้ชาวบ้านในละแวกเวียงเก่า เริ่มรู้จักถ้ำผาเกิ้งมากขึ้น พวกเขานำอาหารมาถวายพระ ฟังธรรม และร่วมภาวนา บางคราวเมื่อพระธุดงค์เดินทางไปแล้ว ชาวบ้านก็ยังขึ้นไปจุดธูปเทียน กราบพระพุทธรูปเล็กๆ ที่ประดิษฐานอยู่ในถ้ำ เมื่อเวลาผ่านไปศรัทธาของชาวบ้านเพิ่มพูนขึ้นทุกปี พระสงฆ์ยังคงมาจำพรรษาต่อเนื่องทำให้ชาวบ้านลงความเห็นว่าจะต้องสร้างสิ่งปลูกสร้างถาวรไว้รองรับ จึงมีการสร้างศาลาไม้เล็กๆสำหรับใช้สวดมนต์และทำบุญ และมีเพิงพักชั่วคราวไว้ให้พระสงฆ์จำพรรษา การรวมพลังครั้งนั้น นับเป็นก้าวแรกของสำนักสงฆ์ถ้ำผาเกิ้ง ต่อมาด้วยแรงศรัทธาที่เพิ่มขึ้นไม่หยุด ชาวบ้านได้ถวายที่ดิน และยื่นเรื่องต่อคณะสงฆ์เพื่อขออนุญาตยกฐานะจากสำนักสงฆ์ขึ้นเป็นวัด ในที่สุด สำนักสงฆ์ถ้ำผาเกิ้ง ก็ได้รับการสถาปนาเป็นวัดถ้ำผาเกิ้งอย่างเป็นทางการ มีเจ้าอาวาสปกครอง มีการจัดระเบียบพื้นที่ชัดเจน และเริ่มมีการสร้างศาลาการประเรียน กุฏิพระ และบันไดทางขึ้นถ้ำ รวมถึงการบูรณะพระพุทธรูปภายในถ้ำ นับแต่นั้นมา วัดถ้ำผาเกิ้ง ได้กลายเป็นศูนย์รวมศรัทธาของชาวบ้านเวียงเก่า และพื้นที่ใกล้เคียง ทุกๆปีจะมีงานบุญใหญ่ เช่น บุญเข้าพรรษา บุญออกพรรษา และงานนมัสการพระประดิษฐานในถ้ำ ผู้คนหลั่งไหลขึ้นไปบนถ้ำ จุดธูปเทียน กราบพระพุทธรูป ฟังธรรมจากพระสงฆ์ และร่วมทำบุญตามประเพณี บรรยากาศเต็มไปด้วยความศรัทธาและความอบอุ่น แม้จะมีการพัฒนา แต่ถ้ำผาเกิ้งก็ยังคงรักษาความสงบเงียบไว้เสมอ ผู้ที่มาปฏิบัติธรรมณที่แห่งนี้ มักเล่าว่ารู้สึกถึงพลังสงบลึกภายในใจ และเชื่อว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง บางตำนานยังเล่าว่าในคืนเพ็ญบริเวณหน้าผาอาจปรากฏแสงวาวคล้ายเกล็ดแก้ว ซึ่งชาวบ้านเชื่อว่าเป็นพญานาคมาแสดงบารมี เพื่อปกปักรักษา ปัจจุบัน วัดถ้ำผาเกิ้ง ได้รับการพัฒนาให้เป็นทั้งสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติ และสถานที่ปฏิบัติธรรม ผู้คนจากต่างถิ่นยังคงหลั่งไหลมากราบไหว้บูชา ทำให้ถ้ำผาเกิ้งไม่เพียงเป็นสมบัติของชาวบ้านเวียงเก่าเท่านั้น หากแต่เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของชาวขอนแก่น และผู้มีศรัทธาทั่วประเทศครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ